บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ข้าพเจ้านางสาวเมวิกา ประสันแพงศรี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ผู้ แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme ca taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรรัตนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ สกายิกานังเทวานังเอตทะหิ ตหโหสิ อยังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิปัจจะ ตันเหติ ภิกขุสเตหิ สัพพะเหวะ อะระหัตเตหิ สตะหิจะโลกโหปิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตังสัน ทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะยันโนนะ มะยัมปิเยนะ ภควตาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเก ปัจจิเกคถาเสยยะทิทังอะ ตะ อะทะโข ตาเทวตาเสยยะทิทังนาทะภะละวาปุริโสสัมชิ สัมมัชชิตาวาพะหัง ปัสสาเลยะ ปสา ปสาลิตัง วาพะหัง สัมมัชเชยะ เอวะเมวะ สัทธะวะ สัทธสุเสสุเทเวสุอัตตะละหิตา ภควโตอุปะระโต ปะละตุหะหังสุอัตโข ตาเทวตาภควันตังอิ อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐสุ เอกมันตัง ทิตาโขเอกาทะ เทวตาภควโตสันติเกอิมังคถัง อภาสิมหาสมโยภวสันนิเทวกายาสมาคตาอาคะตมหิมังอัตตสมัง ทักขิเตเยวะอปาลิเชสันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคถังอภิสิ ตัสสะและอภิคโวสมาทหะสุจิตตังอัทโน อุณกมังกังสุสารถิ วะเนตานิกะนิคะเนตวา อินทนิยานิลักขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริสัง อินทคะลิคะลังโอหัตถมะชเมชาเตชะลันติสุธา วิมาลาจักขุ มะตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตะคตาเตนะเตคะสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปุปริปูรสันติติอัทโขอปราภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวสุทัสสุสุโลกสูตุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวเอเหสุอตีตาอติตมัทธนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปะระมตายะเทวตาสันนิปติตาอเหสุ เสยยะถิทันปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภะภวสันติอนาถามัทธนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอต ปะระมะ มะเยวะ ทะวะตา สะนิปติตา ภะวะตะติเสยยะถิทัง ไมหัง เอตะระหิ กาจิกสะสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภัคคะเว เทวะกายานัง นามานิ เท เทสะสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ สังสุนาทัง สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ เพ ภาสสมิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัสสันโสสุ ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยะถะ กุมภา ตะทัสสิตา เย สิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุ ปุธูสิหาวาระสีลา โลกะมะสาภิสัมพุโน โอทะมะนุสานุสาสุทา วิปัสสันนะนะนานิลา ภิโยปัญจะสะเต ตัญวา วะ วะเน กะปิละวัตถุสเว ตะโต อามันตะ ยิ สัทธาสาวะเก สาสะเน ระเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโว เต จะอา อาตัปปะกะลุง สุตวาพุทธสาสะนัง เตสัมปะรุตะ หุญาณาอะมะนุสาสะนัง สัทธะนังเอ อเปเกสะสะตะมะทะนัง สหัสสา อัฏฐะ สัตตะลิง สตังเอกัง เอเกสัตหัสสา อะมะนุสามัทธสุง อเปเกนันจะตะทัสสะคุงทิสา ภัพพาพุทธาอะหุง ตัญจะสัพพะอภิญญายะวะวิขิตตาวานะจักขุ จักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาวิคโวเยโวหัง กิตตายิสามิ คิลาหิ อนุปปะโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัตถุ วัฏฐวาอภิอธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสาหัสสาเหมะ เหมะวะตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาสตาคิลา ติสหัสสายะคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจอิเจเตโสสาลาสหัสสายะคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสัตตายะคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวลุปะรสานิเวสนัง พิโยนังสตหัสสา หัสสะยะคานาปยะ ปิยะลุปสา ติ กุมภีโร ราชคาหิโก โสปะคา สมิติง วะนัง ปุ ปุริมัจจะทิสังราชะ คะตะโร ปัสสาสติ คัม คันภพานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานามหัพพลา อินทะ อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชาวิรูปักโข สัปปาสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชาวิกุเวโร สัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะรัตโถ ทักขิเนเนนะวิรูปักโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตโลเต มหาราชาสมัตตา จตุโลทิสาทัสสะละมานาอุทะสุวะเนกาปิละวัตถุทะเวเตสังมายา วิโนทาสาอาโควัจจนิกาสัทธามายากุตะเวกุตะเลวิทูจะวิทูโสสห สหจันทโนกามเสโถจะกินโนทันถุนิทันถุจะปนาปนาโทโอปะมันโทจะเทวโสตุจะมะ มาติมาตะลิกิตะเนโนคะคะโพนะโลราชาจะโนภัสจะโนสะโพ อาคูปัจจสิ โขเจวะติมพะลูสุริยสัจจชสาเอตา ปัจจจะราชาโนคพันภาสหราชุราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัทโคนาภาสานาคาเวสาสะเวสาลาสหสาตัสสะชกากัมพลสาตลาอาคูอาป อายาคาสหยาภิ ยามุนาตทตะอาทาจาอาคูนาคายสัสสิโนอะลาวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราชาสหัสสาหรันติทิพาทิชาปะขิวิสุ ทะจังโข เวหะ เวหายัสสาเว วะนะมัชฌะปัตตาจิตะลาสุปันนาอิติเตชะ นามังอภิยันตนานาคชาละนะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสัณหาหิวาจาหิอุปสาวหันตานาคาสันสุปันนาสุระ นะมะกังสุพุทธังชิตวาวชิตหัตถเทสุมุทธังอสุราสิตาภาตะโลวาสะวัสสุเตภิกขะภิ อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาภิสัตตมาอสุราธานาเวทสาเวปจิตตาสุจิตตาจะปหาราโทนุมุจจิสห สตัสสะภลิปัตตะภลิปัตตาสเพเวโรจะนามากะ สันนิหิตวาภะลังเสนังลาหุสัทธมนุสาคะมุงสมโยธานิพุทธสเต ภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปฐวีจะเตโชวาโย ตถาคะมุงวะลุนาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสะสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูอาคูยะสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทัมมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวสหัสสาลีจะอสามาจะทุเวยมาจันทสูปนิปทาเทวาจันทมามาคูป ปรคิตาสุริยันสุปนิตาเทวสุริยมาคูปุริลคิตานาคตินีปุรคิตวาอาคู มันทวานากะวสุนางวาวาสโว เศโธ สโกปคาปุริทะโททัสเสเจทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐโคสหัสภูเทวาชลมัคคิลาคาลิวะอะ ลิทกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิ ภาสิโนวรุณาสหธรรมะ อจุตาจะอเนชากาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสาวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสสามานุสสาตะทิขปสิกาอาคูอาคู มโนปทูสิกาอาทโค หะละโยเทวาเยจะโลหิตวา สิโนปลาคามหาปลาคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุณามหาอรุณาอาคูเวลุมนาสาสหัสโอทาตะอัคคพาอา ปโมคาอาคูเทว วิจักกนาส ทามะ มะขาตาละคา มิสกา จะ ยัสสสิโน ธะนะยัง อาคู ปะชุนโน โย ทิสา อภิวัสสติ ทะเส ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เขมิยาสุติยายามากันทกา จะ ยัสสสิโน สัมภิตกา ลามะทะเสฏฐา โชตินาคา จะ อาสวานิมานรติโย อาคูอาคู ปะระนิมมิติ มิตาเท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สัทเถเต เทวกายา สัพเพ นานัตตวนิโน นามันวะเยนะ อัคคะชุง เยสัทเท ทะสิกา สหาวิ ปวุฒชาติมัคขิลัง โอตะตินนะมะนะสะวัง ทักเขโมคะตะลัง นาคัญจันทวะอสิตะติตัง สัพพัมมะปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทะมะโตสหสันทสุมาลังติสโส โสปะคะ สมิติงวนัง สัพพัมมะโลกานัง สัพพัมมะปิทิทัตติ อุปอุปปันโนชุติมันโต ภิสกาโยยัสสสิโส ทะเสเต อิสลาอาคูปัจเจกสวสิโน เตสัจจะมัชฌิมะมัชฌะโตอาอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพพะอภิอภิกันเต สิทเทเทวสัพพัมมะเกมานะเสนะอภิกามิส ปัสสะ กันหัสสามิทิยัง เอทะคัตหะพานพันธะลาเคนะพันธ มัตถุ โวสะสมัตตะ ปริวะเรถะ มาโวมุตถิจะโกจัน จินังอิติตัสสะมหาเสโนกันทะเส เสนังอเปสยิปานิปานินาตละมหัจจสลังตวานะเพละวังยถาปาลุสโกโกนทันธนะยโต สวิชุโกสะทาโสปัจจทา ปัจจววิติสโกอัตตยังวะเสตตะสัพพังอภิญญายะววิคิตาวานะจักขุมาส ตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มหาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอากัปปะละ มะกุลังสตวาพุทธัสสาสนังวีตาลาเคหิปัตกานังเนสัง โลมันติอัตถิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามา พยาสิตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาภะสาวเกสาวกาเตชนะสุปาติ